โอ้ยพากันเฮ็ดงานไปฮอดใจว่าทุกนี้บ่ เอา ไม่เห็นแตะบันไดคนไปใส่บัตร นี่นั่นนี่กูสิแล้วไงบ่เนาะ โอ้ยังมาท่าสีตายอยู่บัด ทิมก็อยู่ ปากไม้ก็อยู่ โตไปใส่ว่าบัด โอ้มัน โอ้ โอ้ยกูว่าแล้ว ย่ำขึ้นโมงจักรับจักนอน ตาย
เอ้า
เอา
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่างดี
ให้มาท่าสีไปยังเนี่ย
เอ้า ถ้าบ่ท้าก็สิไปหยังเดียวของข่อยไหม
เอา
จังไดก็ได้ตัวข่อยสมัครมาแล้วแม่
เอา
สินั่งสินอนก็สิเป็นหยังก็เขาลาแล้วแหม
แล้วจังไดเอินมาท่าสีบันไดนี่มันเสียบ่แล้วนี่แล้วยังมาละ
โอ้ยทายยามใดทายยามใดก็บ่ลาดอกสีนั่นน่ะ
ไปยัง
มันบ่แห้งขาคู่ดอก
เอามันก็บ่แห้งอยู่
โอ้ย
เนี่ยจังไดก็ฝนตกมันสิบ่ได้ท่าท่าตอนนี้ถ้าฝนบ่ทันตกนี่
โอ้ย
โอ
ท้ายท้ายยามใดก็บ่ลาดอกนอนเวียนจะข้าววันเนี่ยนอนตั้งแต่เช้าฮอดแลงก็ได้ตัว
้ นอน
เออ
เออ นอนนอนไป
เออ
เออท่าก็ได้
ท้าโลด
โอ้